ผมก็ยินดีไปผมบอกกระทรวงการต่างประเทศแล้วถ้าถ้าเรียกตัวผมไปโผล่ที่ไหนผมก็ไปได้ครับ
อย่างนี้ท่านจะต้องลงพื้นที่ไปร่วมสังเกตการณ์กับทางท่านทูตต่างๆด้วยไหมครับท่าน
ไม่บอกครับเรื่องชายแดน
โอเค ขอบคุณครับ
เมื่อกี้ที่ท่านบอกว่ามีกลุ่มขบวนการที่พยายามจะจะในเวทีของต่างประเทศเนี่ยคือกลุ่มประเทศมันมีจำนวนเยอะไหมคะที่โน้มเอียงเชื่อ
ไม่บอกครับบอกไม่ได้แต่ตอนนี้มันมันมีการการพยายามจิกไทยอยู่ยังไม่เลิกยังไม่เลิก
พยพยายามกดดันประเทศไทยว่าว่าเราเรามีไอ้
ใช่ครับ อย่างนี้จริงแล้วพยายามจะขุดเรื่องไป
อย่างนี้
ย้อนหลังไปอะไรต่ออะไรไปเราก็ไม่ไม่เดือดร้อนอะไรเพราะเรามีประวัติสะอาดครับ
อืม
อ๋อแต่วันนี้เราก็เลยต้องมาอธิบายขั้นตอนว่าถ้าจะร้องจริงๆต้องทำแบบไหน
ใช่ให้เห็นว่าถ้าเขา เป็น รัฐภาคีจริงอย่างไทยเขาต้องรู้กฎระเบียบนี้เขาต้องทำตามนี้ไม่ใช่ไป โฆษณาชวนเชื่อทั่วไปแล้วถูกจับเท็จได้แล้วก็น่าจะยุติได้มันก็ยังไม่ยุติ
แต่แต่แสดงว่าการโฆษณาชวนเชื่อก็ได้ผลในบางประเทศที่เชื่อทางกัมพูชาใช่ไหมคะ
ก็ใช่สิครับมันมีสองทางทั้งนั้นมีคนเชื่อคนไม่เชื่อมีฝ่ายเสนอฝ่ายค้าน
เขาถึงยังทำต่อ อ่าแสดงว่าอันนี้ก็อยู่ที่ของเราแล้วที่คุณจะต้องไปทำความเข้าใจและก็ชี้ชี้แจง
คุณคุณคือใคร
อ่าหมายถึงว่ากระทรวงต่างประเทศ
อ๋อเขาทราบอยู่แล้วผมกับกระทรวงต่างประเทศคุยกันอยู่ครับคุยกันอยู่ผมผมช่วยหน่วยราชการหลายหน่วย อยู่เบื้องหลังไม่มีไม่มีใครรู้แล้วผมก็ไม่บอกใครว่าผมช่วยใครบ้าง
แล้วแล้ววันวันนี้ที่ออกมาเบื้องหน้านี่คืออยากจะสื่อสารอะไร
คือหนึ่งรำคาญครับรำคาญรำคาญเสียงนกเสียงกาแล้วประการที่สองเนี่ยมันเล่นไม่เลิกก็เริ่มเริ่มเริ่มจะแสดงเอ่อมีคนใส่หน้ากงหน้ากากอะไรแล้วแสดงว่าอันตรายยังอยู่เราเขายังระแวงเราอยู่ว่าเราจะจะอาจจะใช้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งเราเราก็ต้องก็กระจายความเอ่อความน่าเชื่อถือไปว่าของเราเนี่ยหนักแน่นของเรารู้กฎรู้ระเบียบ เหมือนอย่างทุ่นระเบิดนั่นแหละ
รำคาญนี่มีคุณมาลีด้วยไหมครับ
ผมไม่บอกว่าผมดูใครฟังใคร
เพราะว่าโฆษก
เดี๋ยวรู้ไส้ผมหมด
โฆษกกลาโหมกัมพูชาดูจะให้ข้อความเท็จเยอะเหมือนกัน
เขามีเจ้านายเจ้านายก็สั่งยังไงเขาต้องทำไม่งั้นเขาโดนไล่ออก
อืม โอเคขอบคุณครับท่านครับ
อันอันนี้นี่คือ เรื่องระหว่างอ่าชายแดนเนี่ยคนที่มีอำนาจในการคลี่คลายก็คือท่านฮุนเซนกับท่านคุณฮุนมาเน็ตสอง
ไม่รู้ครับผมไม่ตอบนอกนอกนอกเอ่อนอกรั้วผมผมตอบเฉพาะอาวุธเคมีเป็นหลัก เดี๋ยวไปไปแย่งงานคนอื่นเขาไปถามคนอื่น
ขอบคุณค่ะ
ครับหมดแล้วหมดจริงๆ